Seed Award ครั้งที่ 3 ศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมสุดซีดประจำปีผู้เข้าชิงรางวัลได้แก่ Retrospect อัลบั้ม Unleash
บอกว่ารักไม่ได้
Chaotic อัลบั้ม Chaotic
ถ้าเธอไม่จริงจัง ขอไปสักคนเธอ
Tui AF3 อัลบั้ม A Rock on Earth
จริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงา เพราะรักฉันต้องรอ
Squeeze Animal อัลบั้ม Squeeze Animal
เธอจะจากไป รักที่ไม่รอฉันโกหกเธอ
ชิน ชินวุฒิอัลบั้มชินอัพ
อันที่จริงไม่อยากให้เธอใกล้ใครเห็นแล้วว่าฉันมัน
รางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมสุดซีประจำปีได้แก่ Tui AF3 ค่ะ จากอัลบั้ม A Rock on Earth ค่ะ
Award, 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 3. Award, 3. Award, 3. 3. Award, 3. 3.
พี่ Tui เชิญทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับ คือเมื่อกี้เข้าห้องน้ำอยู่ครับ <laughs> แล้วไม่รู้เรื่องฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ Seed ขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่ทำให้ Tui มี รางวัลแดงๆอันนี้ฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ